สำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการณห้องทับทิมสยามโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อุบลราชธานีสำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 10 เพื่อให้พื้นที่นำร่องดำเนินโครงการจำนวน 33 อำเภอทั้ง 5 จังหวัดโดยนำเสนอผลการดำเนินโครงการและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโครงการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 10 ร่วมกับภาคีเครือข่ายคณะทำงานโดยเน้นการดำเนินงานขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคสโตรก STEMI และ Hip Fracture ด้วยการนำโครงการวิจัยพัฒนารูปแบบและระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 10 เมื่อปี 2564 มาขยายผลจัดทำเป็นนโยบายสู่การปฏิบัติในปี 2566 ภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบและระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 10 การจัดระบบสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุต้องครอบคลุมการจัดการทั้งระบบสุขภาพชุมชนและระบบบริการสุขภาพที่ดำเนินการแบบไร้รอยต่อและมีการบูรณาการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่บริการระดับปฐมภูมิไปจนถึงการบริการความเชี่ยวชาญระดับสูงที่ประกอบไปด้วยการส่งเสริมป้องกันโรคการดูแลก่อนถึงโรงพยาบาลการดูแลในโรงพยาบาลและระบบส่งต่อรวมทั้งการดูแลหลังออกโรงพยาบาลซึ่งในการจัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการครั้งนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 พฤษภาคม 2567 พร้อมมีจัดบูธแสดงผลงานวิชาการของทั้ง 5 จังหวัดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญมุกดาหารและยโสธร ในการนี้นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกประธานโครงการออกเยี่ยมชมบูธนิทรรศการและผลงานวิชาการในงานและมีการมอบเกียรติบัตรแก่เครือข่ายอีกด้วย
วัฒภารีพรอันค่ะ ท่านผู้กองและ จาก
ก็เป็นโครงการที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับใน 3 โรคหลักที่เราเจอกันบ่อยๆใน เขตสุขภาพที่ 10 นะครับซึ่งก็มีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษอำนาจเจริญ ยโสธรและมุกดาหารนะครับซึ่งเรามีประชากรประมาณสัก 4.5 ล้านคน ผู้สูงอายุก็ประมาณสักเกือบ 20% นะครับซึ่งก็เป็น เขตภาคอีสานที่ถือว่ามีความสำคัญนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการทำการวิจัยที่เราจะหาโมเดลในการดูแลผู้สูงอายุใน 3 กลุ่มโรคก็คือเป็น โรคหลอดเลือดสมองนะครับแล้วโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็เรื่องของการหกล้มแล้วก็ทำให้ กระดูกสะโพกหักใน 3 โรคนี้เราดูแล้วว่าเป็นปัญหาสุขภาพของเขต 10 ซึ่งเอาแค่เรื่องของโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นแตกตีบตันเนี่ยประมาณสัก10,000 กว่าคนต่อปีซึ่งมีมากทีเดียวนะครับงั้นทั้ง 3 โรคนี้ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยติดบ้านติดเตียงเยอะที่สุดเราก็เอา 3 โรคนี้มาสร้างโมเดลนะครับในการที่จะดูแลเข้าถึงการบริการเพราะ 3 โรคนี้เวลาเป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยชีวิตเขาได้งั้นการเข้าถึงการบริการในเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีมีความสำคัญมากนะครับ ในช่วงตอนแรกเมื่อสักประมาณ 3 ปีที่แล้วเราก็ได้ รับการสนับสนุนทุนจากทางวช.นะครับซึ่งก็ได้ทำ ในแค่ 1 อำเภอ 1 ตำบลใน 5 จังหวัดนี้ซึ่งก็ครอบคลุมประชากร จำนวนหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของการริเริ่มตอนแรกนะครับและหลังจากช่วงของโควิดผ่านไปนะครับก็ได้รับความกรุณาจากทางวช.ให้ทำต่อแล้วก็ขยายผลมาเป็น 33 อำเภอนะครับใน 5 จังหวัดนี้ พิสูจน์ดูว่าสิ่งที่พอขยายสเกลแล้วเนี่ยในเรื่องของการรองรับผู้ป่วยซึ่งเราก็มีทำตั้งแต่ต้นทางเลยตั้งแต่ในบ้านนะครับ ไปถึงอสม.ไปถึงรบสต.นะครับแล้วเชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาลชุมชนจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปในโรคที่ ยากลำบากที่จะดูแล ในที่บ้านได้เพราะฉะนั้นเห็นการเชื่อมต่อร้อยเรียงกันไปแล้วในสเกลที่มากขึ้นนะครับ ครอบคลุมผู้ป่วยหลายแสนคนอย่างเงี้ยก็จะต้องมีกรรมวิธีการคนเข้าร่วมจำนวนมากก็เป็นความซับซ้อนของระบบอีกนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวเราต้องเชื่อมไปยัง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเชื่อมไปยังอสม.นะครับหรือแม้กระทั่งตัวญาติของผู้ป่วยที่จะต้องมีความรู้เพื่อลดระยะเวลาในการที่จะเข้าถึงโรงพยาบาล ซึ่งวันนี้ก็เป็นการประชุมสรุปนะครับผลของการทำงานที่เราจะเสร็จสิ้นโครงการในช่วงของปีนี้ปี 2567 นี้ก็ได้มาให้มีการ นำเสนอผลงานของแต่ละจังหวัด ของแต่ละอำเภอนะครับแล้วก็มี นวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ในช่วงตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานี้อย่างไร แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาร้อยเรียงกันนะครับแล้วก็จะสรุปเป็นความรู้ แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็น knowledge asset หรือต้นทุนของความรู้ของพวกเรา ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นภาพของเขต10ซึ่งจะได้ดูแลในผู้ป่วย ที่เป็นผู้สูงอายุ ถ้าผลของมันออกมาแล้วดีสิ่งที่เป็นคำตอบคือต้องขยายผลได้ในเรามีทั้งหมด70อำเภอเพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณอีกครึ่งหนึ่ง ก็จะต้องสามารถเอาไปใช้ต่อแล้วก็ดูแลต่อขณะเดียวกันถ้าหากว่าทั้งเขต10ทำได้ เขตอื่นๆในประเทศไทยซึ่งเรามีทั้งหมด12เขตสุขภาพ ก็น่าที่จะได้อานิสงส์หรือว่าได้บทเรียนนี้นำไปขยายผลต่อได้ด้วยครับ
อสมท อุบลราชธานี รายงาน